เมื่อผมไปเจอกับ Grimace Shake ที่เป็นมาสคอตเครื่องดื่มที่ใครดื่มแล้วจะต้องตาย และต้องดูแลร้านแมคโดนัลล์จะรอดหรือไม่ไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ผมนักมายากลอันดับหนึ่งของโลก และเป็นนักสะกดจิตได้ด้วย ไม่เชื่อคุณลองทำตามดูสิ มองหน้าผมสิ คุณต้องยกมือขึ้นแล้วทำตามผม ยกมือขึ้นมา นั่นแหละยังไม่ยกขึ้นมาอีก ยกมือขึ้นมาแล้วใช่ไหมทำตามนะครับ ใช้นิ้วไหนก็ได้ กดเลย กด Subscribe และกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
เฮ้ยนั่นเป็นเมนูอะไรอะทำไมมันน่ากินจังอะเป็นน้ำสีม่วงๆหรอ อยู่ที่แมคโดนัลล์มันคืออะไรอะน่ากินจังอะ Grimace Shake หรอ น้ำอะไร ต้องลองไปซื้อกินหน่อยละ ไปแมคโดนัลล์ดีกว่า ขับรถไปแมคโดนัลล์ไปแมคโดนัลล์ไปกินน้ำสีม่วงๆ น้ำอะไรก็ไม่รู้ เขาบอกว่ากินแล้ว อร่อยมาก น้ำอะไรก็ไม่รู้นะ ขอลองไปกินหน่อยละกัน ไป ไปแมคโดนัลล์ตรงนี้สินะแมคโดนัลล์เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย เฮ้ย
มันสุดยอด
โอ้ นายมันโคตรอร่อยเลย
พี่น้องมัน สุดยอดไปเลยครับพี่น้องมัน
เออเออมันมันอร่อยมากอ่ะเดี๋ยวกลับ
โอ้ยมีคนกำลังกินอยู่ด้วย
เอาเอาปตคำ
กลับไปเล่นเกมต่อดีกว่า โอ้
ไปไปเอาปตคำโอ้
งบ โอ้อออร่อยมากเลย
โอ้
โอ้ปตคำกินแล้วมันสุดยอดเว้ยโอ้แม่งโอ้ไปไปกันเถอะไปกันเถอะ
ไปแล้วกลับบ้านกันดีกว่า โอ้ไปแล้วกลับบ้านกันดีกว่าแย่กลับบ้านมาเล่นเกม
น้ำอะไรอ่ะเป็นบ้าเลย
โอ้ปตคำ
กิมเมเชค
พวกเขาเป็นบ้ากันไปเนี่ย น้ำอะไรกันน่ะเฮ้ย มีคนซื้อของด้วย
มิวน้ำนี้อร่อยมากเลยนะ
อุ้ยอร่อยจริงด้วยอะอร่อยเฮ้ยแกลองชิมดิ
อุ้ยอร่อยมาก
อืม เออ
ขอกินได้ไหมครับ ผมขอกินหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ไปซื้อเองนู่น
เออซื้อเองดิ
ของอร่อยแบบนี้โอ้
เออหาได้ยาก
มาอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย อะไรอ่ะ ตรงนี้คืออะไรอ่ะ เป็นมาสคอตเหรอ อู้ ถือลูกโป่งด้วยแฮะสวัสดีครับพี่ พี่ครับมันอร่อยไหมสงสัยเป็นแค่มาสคอตโง่ๆเป็นแค่ลมนี่หว่า โอ้ มาสคอตธรรมดานึกว่าพูดได้ จอดรถก่อน ไหน เฮ้ย แก้วเบิ่มเริ่มเลย มันชื่ออะไรนะ Grimace Shake อยากลองกินนะ มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ มีคนบอกว่าอร่อยอร่อย เขาเดินไปสองสามคนบอกว่าอร่อยทุกคน เราต้องลองกินบ้างแหละ เฮ้ย ตรงนี้อะไรอ่ะ Grimace Shake birthday meal อ๋อ น่าจะเป็นเซตวันเกิดเหรอ แต่วันนี้ไม่ใช่วันเกิดเราดิ โอ้ มีอะไรด้วยอ่ะ มีไก่นักเก็ต มีอะไรก็ไม่รู้ว่าเต็มเลย มีเบอร์เกอร์ อุ้ย น่ากิน เออ ขอ อู้ อือหือสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับให้นอนดอยยินดีต้อนรับครับ
เออ ผมอยากได้อันนั้นนะครับ อันนั้นน่ะ อันนั้นน่ะ
อันนั้นอันนี้เหรอครับ
อัน อันนั้นที่เขากินกันเยอะๆครับ ที่แบบเขากินกันเมื่อกี้
อ๋ออันนี้เลยครับ
น้ำครับ อันนี้ได้เหรอมันฮิตขนาดนั้นเลยเหรอครับ
น้ำนี้เลยครับ
มันอร่อยมากเลยเหรอ
ใช่ครับช่วงนี้กำลังฮิตเลย
ผมเห็นลูกค้าก่อนหน้านี้ครับ เขากินกันอร่อยมาก ผมเห็นแกงหนึ่งครับ แกงผู้ชายครับ
อ๋อครับ
เขากินแล้วเป็นบ้าครับ
อ๋อครับ
อันนี้คือกินแล้วเป็นบ้าไหมครับเนี่ย
ส่วน อ๋อไม่เป็นครับอันนั้นเขาน่าจะกินอะไรมาก่อนหรือเปล่าครับ
อ๋อเหรอครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาสักสามแก้วนะครับ สามแก้วเลย
โอเคครับสามแก้วนะครับ
อ่า ผมนั่งตรงนี้รอดีกว่า อืม ได้ยังครับ
อ่าได้แล้วครับ
เร็วจังเลยสามแก้วนะครับ
นี่
มันชื่ออะไรครับไอเนี่ย
ได้ Grimace Shake ครับ
กิมเมเชคอู้สวยงามน่ากิน
อืม
กินเลยได้ไหม
ได้เลยครับ
เอ้ยแต่ผมสั่งสามแก้วไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวผมไป อ่าเพิ่งเสร็จหนึ่งแก้วครับเดี๋ยวผมไปเอามาเพิ่มให้
โอเคครับ เฮ้ยอยากกินแล้ว ขอกินหน่อยละกัน อืม เอ้าทำไมหยิบไม่ได้อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
โอ้หวัดดีฉันออกมาแล้ว
ใครอ่ะ เฮ้ยแล้วแก้วน้ำผมมา คุณ คุณพนักงาน
โอ้ยแป๊บหนึ่งนายโอ้ย
คุณ โอ้ โอ้โห ตัวอ้วนด้วย ใครอ่ะ เฮ้ย ไอตัวเดียวกับหน้าร้านไปได้ เฮ้ย ทำไมนายอ้วนจังอ่ะ
โอ้ยฉันก็ฉันคือ Grimace Shake ไง
นายชื่ออะไร กิมเมเชค ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
Grimace
กิมเมด นี่เจ้ากิมเมดทำไมนายออกมาจากแก้วได้อ่ะ
ก็ก็ใช้เป็นน้ำ
เป็นน้ำ ฮะ
คือฉันฉันจะบอกนายว่าปกติอ่ะคนกินน้ำมันแล้วตายนะแต่
ฮะ
ฉันไม่อยากให้นายตายฉันก็เลยให้
อะไร
นายรอด
เดี๋ยวกินน้ำน้ำกินแล้วตาย
ใช่
เอาแล้วลูกค้าที่กินก่อนหน้านี้นะครับ ที่เขาถือไปเป็นแก้วเขาตายไหม
ตาย
เอ้า ตาย
ตายหมดเลย
ก็คือเดี๋ยวสี่คนนั้นที่ผมเจอเมื่อกี้คือเขาตายแล้ว
ใช่
โอ้ยไอ้อ้วนเอ้ยทำอะไรเนี่ย
นายว่าฉันเหรอ
โอ้ยจะตีทำไมอะไอ้อ้วน ไอ้ม่วง
โอ้ยนายว่าฉันทำไม
เอ้า
ฉันเสียใจเออเออ
อืม เอ้ยเราขอโทษ
ฉันเสียใจฉันเสียใจ
เอ้ยแต่ในถ้านายจะอยู่กับเรานายต้องเป็นคนดีนะ โอเคไหมโอเคไป
นายเลิกว่าฉันก่อน
เฮ้ย อุ้ยหล่อก็หล่อ อือหือ
โอ้ยนายโกหก
โอ้ย
นายไม่จริงใจอ่ะ
โอ้ย ไม่เป็นไรเราขอโทษแปลว่านายเป็นคนดี
โอเคฉันจะดูแลนาย
เฮ้ย ขอบคุณมาก ไม่มีอย่างนี้จริงๆเหรอ
อุ้ยทำไม พี่ออเดอร์เยอะเกิน
โอ้ยนายสไลด์
เออ
เฮ้ย
ออเดอร์อยู่ไหมครับ
เออ
เออ
เอ้า
เออ
ครับครับมีอะไรครับ
มีลูกค้ามา
เอ่มมีอะไรน่าโดนมั่งครับช่วงนี้
ก็มีเนี่ยครับ Grimace Shake
กิมเมด
อ่า ร้านนี้ขาย
สวัสดีครับ
What the ตัวอะไรครับเนี่ยมาสคอตหรือเปล่า
ผม
นี่
อ๋อมาคอร์ด
เป็นกิมเมด
มาคอร์ดแล้วครับมาคอร์ดมาคอร์ด
อ่าอ่าที่นี่ขายเบอร์เกอร์ยี่สิบแผ่นไหมครับ
อ๋อขายครับ
นี่
เบอร์เกอร์ยี่สิบแผ่นเดี๋ยวผมช่วยนะ
ขายครับ
โอ้ย ไอ้อ้วนเอ้ย
ผมอยากช่วย
โอ้โห
ไปบูลลี่เขาทำไม
เอ้ยนาย
อะไรออกมาทำไมเนี่ย
กลับบ้านไปนอนได้แล้วเดี๋ยวฉันขายเองกลับบ้านไปดูลูก
โอ้
เออเออไปก็ได้ไปก็ได้ฝากขายหน่อยแล้วกันไปละ
โอเคเอาอะไรนะชีสยี่สิบแผ่น
เอาชีสเอาชีสยี่สิบ <coughs> ผมหมายถึงชีสยี่สิบแผ่นกับเอ่อ
เอ้ยเอ้ย
น้ำน้ำม่วงหนึ่งแก้วครับ
น้ำม่วงหนึ่งแก้ว
โอเค
น้ำม่วงหนึ่งแก้ว มันมีคุณผมไม่เคยเห็นตัวนี้คุณ คุณเห็นไหมมันอ้วนไหม
เออ
น่ารักจะตาย
เอ๊ะ
เอาเบอร์เกอร์ไปเอาชีสไปใส่เอง
น้องน่ารักจะตาย
น่ารักเหรอ
โอเคครับน่ารักจะตาย
ถ่ายรูปได้นะถ่ายรูปได้นะ เอ้ย นายต้องขอถ่ายรูปหน่อยดิ
ถ่ายรูปเออถ่ายเร็ว
ขอทำตัวน่ารักน่ารักดิ
เออ
มันไม่น่ารักอะมันอ้วนอะ
เฮ้ยฉันอ้วนอยู่แล้วเอ้านายนายลืมน้ำ
อ๋อ
อ่าโอเค
เออ
จ่ายตังค์จ่ายตังค์
เออรับเป็นบาทไหมครับไม่รับเนาะเออเท่าเท่าไหร่ครับอ่า
อะไรคือบาทอะนาย
อ่าเท่าไหร่ครับ
อ่า
เออแปดสิบบาทครับ
โอเคครับทอนด้วยครับ
นี่
ไม่ทอนนายเราคิดเลขไม่เก่งอ่ะแปดสิบบาทเขาให้แบงค์นี้มาเราต้องทอนกี่บาท
แปดสิบบาทแปดสิบบาทเขาให้ห้าร้อยมาทอนเขาไปเลยสี่ร้อยยี่สิบ
สี่ร้อยยี่สิบ
สี่ร้อยยี่สิบบาททอนเขาไปเลย
แป๊บนึงนะผม
เร็วอ้วน
เฮ้ย
ไม่รู้รหัสอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นเอาห้าร้อยไปเลยก็ได้นะ
เออเออเออเปิดสิวะเอออี
นายจะทำบ้าอะไรเนี่ย
มันไม่ยอมเปิด
โอ้ยนะขายขายไปเถอะช่างมันเถอะเดี๋ยวลูกค้าคนอื่นเข้ามา เขารอนานเลยแน่นายเร็วๆสิ
เร็วหน่อยแล้วอ่ะ
โอ้ยทนไม่ไหวแล้วเว้ย
โอ้ยมันจะเจ๊งไหมเนี่
โอ้ my god
โอ้
ย
เจ๋งแล้วนะนะอ่า
ได้ตังค์แล้ว สองสามสี่สี่ร้อยยี่สิบ
สาม อีกใบหนึ่งแบงค์แดงอีกใบหนึ่ง
โอ้ แบงค์แดงอีกใบหนึ่งโอเค
โอ้ยมีลูกค้ามาแล้ว
ได้ ผมได้ซีรีหนึ่งร้อยไปละ
เอ่อ
เออหวัดดีคุณผู้หญิง
ขอ สวัสดีค่ะ
คุณต้องการอะไร
ขอเป็นเบอร์เกอร์กับน้ำม่วงค่ะ
เบอร์เกอร์กับน้ำม่วงเอาเบอร์เกอร์อะไรครับ
อ่าขอเป็นเบอร์เกอร์
โอ้โห ตัวอะไรเนี่ยนี่นายเขากลัวไหมเนี่ยคุณกลัวไหมครับ
เนื้อค่ะ ก็น่ารักดีนะคุณ
ถ่ายรูปได้นะครับถ่ายรูปได้นะถ้าน่ารักอ่ะถ่ายรูปได้นะ
เอาอะไรนะครับ เบอร์เกอร์หมู
ไปถ่ายรูปกันดีกว่าไปถ่ายรูปนี่อ่ะ
อ่ะ
นี่ถ่ายรูปถ่ายรูปนี่นายมีอยากมีคนถ่ายรูปนะ
อ่า เบอร์เกอร์
ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม
ให้
โอ้ถ่ายรูปเออถ่ายรูปตรงไหนตรงนี้เลยเหรอ
สวัสดีนะมองกล้องนะชีส
อ่ะ
เออ
เป็นไงน่ารักไหมครับน่ารักไหม
เฮ้ย
น่ารักมาก
กอดได้นะครับกอดได้จูบได้นะครับ
เฮ้ย
เออ
น่ารักมากเลยอ่ะ
ขอจับมือหน่อย
เขาทำอะไรผมช่วยผมด้วยเออกลัวกลัวผมกลัว
เออ <laughs> คุณไม่ต้องกลัว คุณ
ผมกลัวเออก็จะทำอะไรผม
กอดได้ครับกอดได้
แค่จับมือเองแค่จับมือได้ไหม
เออจับมือ
ให้กอดด้วย
โอ้นายมีแต่คนกอดเห็นไหม
เออ
อ่าน่ารัก
เออน่ากลัวไม่อยู่แล้วเออ
อ้วนมาก อ้าวไปไหนอ่ะ
อ้าวคุณคุณมีใครยังไม่ได้ถ่ายรูปไหมมาถ่ายรูปด้วยนะถ่าย
อ้าว ที่เธอไม่ถ่ายรูปเหรอไปถ่ายรูปสิ
ยังยังไม่ถ่ายเลยยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
นี่กิมเมกอยากมีคนถ่ายรูปเออเพิ่มอ่ะ
มันน่ากลัว
ถ่ายให้อยู่
ไปถ่ายไปถ่ายรูปให้เขาหน่อย
อ่ะหนึ่งสองได้แล้วอ่ะแชะแชะ
ถ่าย กอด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 
เออกอดกันน่ารักมาก
เออ
กอดด้วยกอดด้วย
อ่ะเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ไหมเดี๋ยวผม
แล้วอ้วนมาก
เออ
ถ่ายรูปให้ไหมครับอ่ะมามาเดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้เยอะตรงกลางเยอะตรงกลางคุณคุณครับเหยียบเหยียบไปหน่อยครับมันมันตีครับกอดนะกอดกันแชะนี่นายทำหน้าดีๆได้ไหมเนี่ยฮะ
อ่ะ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 
เออเรากลัว
โอ้ไปเสิร์ฟอาหารเขาเถอะ
อ่าอันนี้ใครสั่งเบอร์เกอร์หมู
เราได้แล้วเอาเหลือแค่น้ำม่วง
อ่าคุณได้แล้วคุณเอาอะไร
เอาเบอร์เกอร์ไก่
เบอร์เกอร์ไก่เอ่อเบอร์เกอร์ไก่
โอ้ย
มีไหมเนี่ยอืม
ร้านมันจะรอดไหมเนี่ย
อ่านี่ครับเบอร์เกอร์ไก่
โอเคอันนี้เอาไปเลยเอาไม่ต้องทอน
โอ้ไม่ต้องทอน
คุณคุณไม่สั่งคุณไม่สั่งน้ำหรอครับน้ำม่วงๆเนี่ย
งั้นเอาน้ำม่วงด้วยก็ได้เอาห้าแก้วเลย
เออห้าแก้ว
น้ำม่วงห้าแก้ว
เออเอาให้เขาเดี๋ยวให้ให้ให้เราช่วยไหมนายให้เราช่วยไหมมีอะไรให้เราช่วยไหม
แป๊บหนึ่ง เปิดน้ำ ไม่ต้องมายุ่งเราทำเอง
โอเค โอเค
อ่าห้าแก้วหนึ่งสองสามสี่ห้า
เฮ้ยอ่ะเอาไปเอาไป
อย่ากินเยอะนะครับเดี๋ยวตาย
ฮะมันจะตายได้ไงนายอย่าให้มันตายสิ
ไม่ได้น้ำม่วงเลย
อ่ะ
อ่าโชคดีครับครั้งหน้ามาใหม่
น้ำม่วงแล้วล่ะ โอเคไป
ได้เลยปะ
บ๊ายบาย
เออนายก็ทำอะไรเราเราไม่รู้ด้วยอะเรากลัว
เขาอยากถ่าย เขาอยากถ่ายรูป
เขามาจับตัวเราเรากลัว
เขาแอบจับตูดไปนะ
เออ
ฮะเขาจับตูดนายหรือเปล่า
ไม่
โอเคดีแล้วแล้วนายจะกลัวอะไรวะเนี่ยนายกินนานนายกินแล้วมันจะตายเหรอฮะ
เออ
มันจะตายจริงใช่ไหม
ตาย
เอ้าแล้วสองคนนั้นเขาก็ตายสิ
เขาทำเรากลัว
โอ้ยนายถ้าเขาตายทำไงล่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยมีคนมา
เออ สวัสด
เอ่อีนี่ตัวอะไรนี่นี่ตัวอะไรนี่
เราชื่อกิมเบต
กิมเมเชคครับ
มันเป็นมาสคอตเหรอครับ
เราเป็นน้ำจริง
เออเขาเป็นน้ำไม่คุณผมกินอยู่ผมกินน้ำอยู่ใช่ไหมอยู่ไอตัวเนี้ยไอ้น้ำมันเปลี่ยนร่างเป็นตัวนี้เลยเนี่ย
ฮะ จริงเหรอคุณ
เออเขาแต่แต่เขาเขาเป็นคนดีครับเขาขายของครับสั่งเมนูครับ
เออ เออผมจะ ผมจะมาซื้อ Grimace Shake อะ
ๆเออ
กิมเม
มียัง
นายจะเอา
เชค
มีไหมครับ
อะไรกิมเมตเช็ค
เนี่ย Grimace ยังมีอยู่ไหมครับ
แป๊บหนึ่งเราปวดขา
โอ้ย โอ้ยแล้วเดินอะไรอย่างนั้นนะไอ้อ้วน
เออ
ถ้ามีผมถ้ามีผมขอหาแก้วครับผมไปรอข้างนอก
เออคุณ
ห้าแก้ว
นายก็เดินสินายจะคลานทำไมล่ะ
เราปวดขาเราอ้วน
เออเออเออไอ้อ้วน
เขาสั่งกี่แก้วนะ
ห้าเออกี่แก้ววะห้าแก้วมั้งเราจำไม่ได้
ห้าแก้วโอเค
นายก็เดินได้นี่
โอเคเสร็จแล้วไปกันเถอะ
เขารอข้างนอก
โย เออ
เอ้าเอ้า ทางนี้
หาย
ทางนี้
อ้าวทำไมอันนั้นอันใหญ่จังเลย
โอ้ยแล้วนายไม่เคยมาที่นี่หรออ้าวคน
สวัสดี
ครับ
ดูนั่นเด็
อะไรน้ำผมล่ะอะไรน้ำผมล่ะ
น้ำคุณอยู่นู่นครับ
เฮ้ยเอาน้ำผมมาก่อน
เออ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 ทำไมนายไม่เดิน
เฮ้ย คุณอย่าบ้าดิ
คุณ
เอออ๋อน้ำ
เนี่ย
น้ำผม
หนึ่งสองสามสี่ห้าอย่าคิดเยอะนะครับเดี๋ยวตาย
คุณอย่าบ้า
ฮะอะไรนะ
ไม่มีอะไร
อะไรอ่ะ
ทั้งหมดกี่บาทครับทั้งหมดกี่บาทครับ
ทั้งหมดกี่บาทอะนาย
แล้วผมจะรู้คุณไหมเนี่ยผมเป็นลูกค้าผมไม่ใช่เจ้าของร้าน
เอ่อ
คุณสรุปกี่บาทเนี่ย
ไม่รู้เอ่อห้าร้อยแล้วกัน
โอ้
ฮะ
ห้าร้อยน้ำแก้วละร้อย
น้ำบ้าอะไรเนี่ยห้าร้อย
ไปกินก่อนเถอะไปคุณคุณอย่าปอย่าสนใจนี่เลย
อ่า อาจ่ายก็ได้ไปเดี๋ยวผมไปนั่งกินกัน
นี่นายปัญญาอ่อนไปเนี่ยฮะนาย
ทำไมมันไม่ขยับ
เนี่ยคุณผมอยากจะบอกว่าเนี่ยผมวางแก้วน้ำใช่ไหมคุณลองวางดูอยู่ๆมันก็กลายเป็นแบบมีตัวอะไรก็ไม่รู้ครับออกมา
อะไรครับ โอ้ไม่ดีวางไม่ได้วางล่างกัน
เนี่ยคุณดูเดี๋ยวมันจะกลายเป็นไอตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไหนผมไม่เชื่อ
คุณลองจับดูดิคุณลองอ่าคุณลองดู
ไหนจะอ่ะ
เนี่ยเนี่ยอ่ะ
อยู่ใกล้ๆ
เฮ้ย
อุ้ย
เนี่ย
จับอะไรเรา
อุ้ย อุ้ย
เอ้ย
จับอะไร
ตัวอะไร
สวัสดีนายโอ้ยโอ้ยเจ็บ
เรานี่ โอ้ยเพื่อนสวัสด
โอ้ยสี วัสดี
อุ้ยตัวอะไร
เอ
อุ้ย้
ยนี่เพื่อนเราชื่อกิ
คุณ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 
คุณ
มเมะเหมือนกัน
อะไรคุณอย่ามายุ่งกับผมสิเอ้า
เราก็ชื่อกิเมด
ก็ชื่อนายไง
แล้วนายชื่ออะไร
เราก็ชื่อกิมเมะ
แต่เราชื่อกิเมด
เราก็ชื่อกิมเมะ
คุณคุณคุณ
เฮ้ย
นายอะไรอ้วน
คุณ ผมกลับบ้านก่อนนะบ๊ายบาย
คุณกลับบ้านเลยครับ
เพื่อนรอด้วย
ไม่ต้องตามมา
เอ้ยนายจะไปไหนอะกิม
ไม่ต้อง
เพื่อน
เมะ
ตามมาโอ้ยน้ำมันหมดทิ้งรถเดินกลับไปก็ได้ไปละ
เพื่อนอย่าทิ้งกัน
อ่ะ
นาย
ฮะ
กลับบ้านกัน
เอาแล้วใครดูแลร้าน
ช่างมัน กลับบ้านกันดีกว่าง่วงแล้ว
เฮ้ยเรากลับบ้านแล้วเรากลับบ้านเราแล้วนะเจอกัน
ไม่นายต้องมาบ้านเราเท่านั้น
ฮะบ้านเราสิเราก็กลับบ้านของเรา
ไม่
ไปแล้วเจอกัน
ไอ้นาย
อะไรแล้วบ้านนายอยู่ไหน
กลับมา มาบ้านของเรานั่น
ม่วงๆเนี่ยนะ
เออ
อ่าเราเราเข้าไปแป๊บเดียวนะ
ไปอยู่นอนนี่
ฮะบ้าไปเนี่ยไหนบ้านของนายดูสิ
เออเออเราเข้าไม่ได้
โอ้โหเดินไปสิไอ้อ้วน ไหนโอ้
นี่คือบ้านเรา
สีม่วงทุกอย่างเลยแฮะอันนี้คืออะไรลงรถ นี่เหรอบ้านของนาย
นี่ขึ้นมาสิ
อ่ะขึ้นมามีอะไร
นี่ห้องนอนเรานายนอนในนี้ได้เลย
โอ้มีเกมมีคอมอะไรให้เล่นด้วยเออเจ๋ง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 อุ้ยบ้านนายหรูจัง
ใช่ นายจะนอนนี่ไหม
เราไม่นอน
นายต้องนอน
ไม่นอนไอ้อ้วน
เออเสียใจที่สุดเออ
เอออยู่ตรงนั้นไปแล้วกันนายจะอยู่ตรงกระเพงยังไงก็แล้วแต่นายนั้นเราขอดูทีวีได้ไหมอยู่จนมืดเลยได้ไหม
เออได้ได้ได้
อ๋อชอบอะสิโอเคเราขอดูทีวีแล้วกันแล้วเราจะกลับนะ
ไม่กลับ
กลับ
ไม่
แน่นายเราจะกลับบ้านแล้วนี่มันดึกแล้วว่าเราขอกลับบ้านก่อนนะบ๊ายบาย
ไม่แป๊บนึงอย่าเพิ่งไป
เราจะกลับบ้านมีอะไร
นายจะกลับจริงๆหรอ
เออกลับจริงไปแล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
โอ้ยอ้วนเอ้ย
ถ้าถ้านายจะถ้านายจะกลับจริงๆเอาวันนี้ไป
อะไรอ่ะ Grimace Shake
ใช่แล้วเจอกัน
ให้เรากินก่อนกลับบ้านเหรอไว้เจอกัน
เราจะคิดถึงนายนายมาเล่นบ้านเราบ่อยๆนะ
อ่าได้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 เรากลับเลยนะเจอกัน
สวัสดีเพื่อนๆ
เพื่อนเพื่อนอะไร
สวัสดีเพื่อน
สวัสดี
อะไร
สวัสดี
เพื่อน
เนี่ย
สวัสด
คิดถึงจัง
ี
อืมคิดถึงจังเลยมามา
เลย
เย
อะไรอะไรอย่าไปยุ่งกับเรา
ไหม
้
สิ
ไปไหนเพื่อนอย่าเพิ่งกลับสิอย่าเพิ่งกลับมาเล่นด้วยกัน
ไป ช่วยด้วย ตัวอะไรอ่ะ
เราจะหนี
ก่อน อย่าเพิ่งกลับ
Grimace Shake วิ่งอะไรเต็มเลยอย่ายุ่งกับเรา